เอาละครับทุกคนครับนี่คือ Roblox ใน map การโจมตีห้องน้ำ EP ที่ 57 แล้วเรามาดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ไอ้ยะ เอาละครับเคลมได้แล้วด้วยทุกคน วันนี้มาโฉมใหม่ตัวอะไรกันเนี่ย กด E ก่อนท่าอะไรโอ้โหกระโดดถึกมากตอนนี้ มาเลยดีกว่า เป็นพี่ใหญ่ตลอดกาล อะไรจะตัวนี่ยิงตัวแตกซะ มาดิครับนี่ วันนี้พี่มาแบบโหดมาก อย่ามาหือกับพี่นอนอยู่ตรงนั้นแหละ มา กระโดดกระทืบทีนึงนี่หนาวขี้ นี่ส้วมแตกกันเลยเดียวอย่าให้อาละวาด ใครที่ชอบแบบนี้นะครับแม่บอกได้เลยว่าเร้าใจ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แมปให้ใครอยากเล่นตามก็เข้าไปกดเล่นตามดูได้ ตอนนี้พี่โอเล่นก่อนมา บึ้มก็ให้หายหมด จัดเต็ม จัดเต็มแบบไข่เค็มชายาไม่มาแล้ว พี่เบิ้มมาเองวันนี้ พี่เบิ้มแบบไม่ต้องแปลงร่างมาตัวพอๆกัน วัดกันไหมล่ะ บึ้มก็ให้นี่หงายเก๋ง เฮ้ยตามเหรอ โอเคเด็กๆ เจ้าพวกส้วมจิ๋ว พวกนายกลายเป็นส้วมจิ๋วเดี๋ยวพี่กลายเป็นพี่ใหญ่นี่บึ้มก็ให้โอ้โหก็โดดตอนนี้ นี่หวัดดีเจ้าหัวเหน่งส้วมหัวเหน่งใช่ไหมอ่ะยังจะมาอีกเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวตีตายเลยตัวเองมาแล้วครับ อุ้ยไอ้ยา บึ้ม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 มาให้นี่แน่ นี่สามตัวใช่ไหม นี่สามตัวตรงจัดไป ปึ๊บยิง missile โอ้โห missile ปล่อยเป็นแฉกไปเลยเดียว มาเลยหุ้ยส้วมยักษ์มาแล้ว มาเลยหม่อมเหยิน บึ้ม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 มาเลย มากันเยอะเหลือเกินจริงนะตัว ไม่เป็นไร บึ้มบึ้มบึ้มตายหมดบอกได้เลย เละเทะ ส้วมเละเป็นขี้บอกเลยตอนนี้ โอ้เยอะจริงๆคืนที่68ความไร้กาจช่างน่ากลัวบึ้มบึ้มให้หมดอะตอนนี้บอกได้เลย นี่ได้จากตัวเคม มา ไอ้ยะอยู่นี่เหรอบึ้มก็ให้ กระโดดกระทืบไปสักทีหนึ่ง คิดว่ากระโดดเป็นอยู่คนเดียวหรือไงล่ะสาวน้อยมาเจอพี่หน่อย ไอ้ยะ ปั๊บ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 อุ้ยส้วมทหาร มาส้วมทหารกระโดดรถบึ้มให้นี่แน่อุ้ยมันร้ายเหมือนกันอุ้ยพี่ฉายแสง พี่ใหญ่ฉายแสงเดี๋ยวขอด้วยไอ้ยะไปมาแล้วผมมาแล้วครับพี่บึ้มก็ให้ แปลงทำไมเป็นตัวเดิม มาหม่อมเหยิน ว้า เจ๋งนักนะเราอ่ะ เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้โหตรงนั้นเพียบ ขอแจมทุกคนบึ้มก็ให้ขอแจมทุกคนส้วมยักษ์ มาเลยดีกว่า มา บึ้มก็ให้มา ลุยกันตับแตกบอกเลยว่ารอบนี้ double นี่ เล่นแบบ double เบิ้มนี่กระเด็นตุโบ บอกได้เลย ตายทั้งอำเภอ ส้วมแตกทั้งอำเภอมาเจ้าส้วมบัดดี หงายเก่งไว้นะ มีของขวัญแล้วตอนนี้เคมอะไรได้บ้างเนี่ยเคมเหรียญ สบายใจละคราวนี้ เฮ้ยโหพี่เบิ้ม โคตรโหด นั่นอะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องเจอเจ้านั่นจริงๆเหรอ เฮ้ยพี่เบิ้มใจเย็นแปรพักหรือไงเนี่ยพี่เบิ้มไม่แปรพัก เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมพี่เบิ้ม เดี๋ยวนะเราต้องจัดการเจ้าตัวนี้จริงๆเหรอ โอ้ย โอ้ยเลเซอร์ อุ้ย tag team มันใช่ไหมพี่เบิ้มได้มา คิดว่าใหญ่แล้วจะกลัวหรือไงโอ้ยโหดอะ อุ้ยไม่ได้แล้วอาวุธเรากระจอกไปแล้ว ช่วยหน่อยเพื่อนๆเอาละงานช้างบึ้มให้โอ้โหไม่ลดเลยอะทุกคน อะไรวะเนี่ย ช่วยกันหน่อยทุกคนอุ้ย fire fire อ่ะ อุ้ยยิงหัวเน่งมันดีกว่าโอ้ยโหเจ็บ แย่ละเราเสียเปรียบละตอนนี้ บึ้มให้ ให้มันเหลือตัวเดียวก่อนดีกว่าทุกคนลุมมันก่อนเอาพี่เบิ้มคืนมา โอ้ย โคตรโหดเฮ้ยโหโดนอีกอะ ไอ้เจ้านี่ ไม่อยู่ไกลๆดีกว่า ยิงหัวพี่เบิ้ม ยังไม่ตายโคตรอึด โหถึกมาก เลเซอร์ใช่ไหมพี่เบิ้มมาผมก็เบิ้มผมควรมาหุยเลือดแดงแล้วตอนนี้งานเข้า หุยมา เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ยังไม่ยอมตาย อีกนิดเดียวพี่เบิ้มจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดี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  เฮ้ย อ๋อ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนตอนนี้ อุ้ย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  ตายแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่ง เหลือตอนนี้แหละ ไอ้เจ้านี่ มา เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยหมอมาอุ๊ยเดี๋ยว หมอมาปึ๊บโอเค เติมก่อนเติมงานก่อนตอนนี้ เอาละครับหมอมาเติมงานแล้ว ไม่มีปัญหา โอเคหมอขอบคุณมาก เอาไงวะเนี่ยเมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ หายไปไหนแล้ววะ ตัวที่เคมได้อะหาย ชิบเป่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเติมก่อนเติมก่อน เหลือเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวนะ อุ้ยรู้ละเราเห็นละ เราเห็นจะแปลงร่างละโอเคมาเฮ้ยใจเย็นๆเถอะพี่โอ้โหเกือบ มาแล้วครับพี่ใหญ่ มา มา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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ๋อบึ้ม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 นี่ยิงไปเลยนี่ ตาแก่ ตาแก่ตาเลเซอร์ใช่ไหม อ๋อ ยิงไว้ตุ้ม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 อ้าวเฮ้ยมันหนีได้อะ อะไรเขาเนี่ย เฮ้ยแย่แล้ว เวลาศูนย์เลยเกมจบ โถเคลียร์มันไม่ได้ โกรธนะเนี่ยบอกให้ใจเย็น อ่ะแต่ไม่เป็นไร ถือว่างานนี้เนี่ยเจอหัวหน้าถึง2ตัวเลยทีเดียวใครที่ชอบนะครับแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะก็ YouTube Awake วันละ1คลิปแน่นอน เดี๋ยวพี่โอไปลุยใหม่นี่เขาเริ่มคืนที่1กันแล้ว รู้สึกทีมงานจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เอาล่ะแต่ประมาณนี้ดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด็กดีก็นอนแต่หัวค่ำนะครับอย่านอนดึกเกินไปเดี๋ยวโง่นะบอกให้โอเคไปละคลิปนี้สวัสดีครับ